สามพันโบก แกรนด์แคนยอนน้ำโขง มหัศจรรย์แดนอีสาน พาไปชมความงดงามของโขดหิน ใจกลางแม่น้ำโขงที่เรียกกันว่าแกรนด์แคนยอนน้ำโขง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งอวดโฉมต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ได้สัมผัสในช่วงฤดูแล้ง แก่งสามพันโบก เป็นแก่งหินที่อยู่ใต้ลำน้ำโขง ซึ่งเกิดจากแรงน้ำที่กัดเซาะในช่วงฤดูน้ำหลาก กลายเป็นแอ่งจำนวนมากกว่า 3,000 แอ่ง และจะปรากฏให้เห็นในช่วงฤดูแล้งที่น้ำแห้งขอด จึงทำให้เกิดเป็นลักษณะหินโผล่พ้นน้ำคล้ายภูเขากลางลำน้ำโขง จนชาวบ้านเรียกกันว่าแกรนด์แคนยอนน้ำโขง จะปรากฏขึ้นตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาคมถึงพฤษภาคมและหลังจากนั้นจะมีน้ำหลากมาท่วมโบกเหล่านี้จมหายไปอยู่ใต้แม่น้ำ ทั้งนี้ที่เรียกว่า สามพันโบก เพราะบนแก่งหินมีแอ่งน้ำขนาดเล็กใหญ่จำนวนมากกว่า 3,000 แอ่ง และคำว่าโบกเป็นภาษาลาวแปลว่าแอ่ง จึงเรียกว่า สามพันโบก นักท่องเที่ยวสามารถชมความงดงามของ สามพันโบกได้ทุกวัน ที่บ้านโป่งเป้า ตำบลเหล่างาม อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ชมความสวยงามของธรรมชาติในช่วงฤดูน้ำลด ตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงพฤษภาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันหยุดเทศกาลต่างๆ จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก และควรเตรียมความพร้อม พกร่ม หมวก หรืออุปกรณ์กันร้อนต่างๆ เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น จะมีอากาศร้อนและแดดแรง ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการชมก็คือ 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา